ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมเหรียญที่เป็นสุดยอดแห่งเหรียญท้องถิ่นเหรียญนี้ ได้แก่เหรียญหล่อพระอธิการเลียบ ธัมมธโรวัดโนนสมบูรณ์ตำบลสามเมืองอำเภอสีดานครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อนะครับ พระอธิการเรียบธัมมธโรนะครับ เต็มองค์นั่งขัดสมาธิด้านหน้าเหรียญรูปไข่เหรียญนี้นะครับ ด้านหลังประทับยันอยู่ด้านบนจะเรียกข้อความวัดโนนสมบูรณ์ตำบลสามเมืองอำเภอเมืองเอ่ออำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมา งดงามคมชัดเข้มขลังและนิยมมากๆนะครับ เป็นเหรียญท้องถิ่นที่ได้รับความนิยมมากๆ และพิมพ์ทรงเหรียญแบบนี้ครับ และเนื้อทองแดงรมดำสวยแบบนี้ก็หาค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่ได้ติดตามรับชมการรีวิวเหรียญพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกรายการนะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี มีความสุขมากๆ ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ